ตรงนี้ก็เป็นซีนที่เขาเรียกว่ามีความผูกพันนิดนึง
พี่นันไม่ยอมหยุดสักทีพี่นัน
เนี่ย
หนู
ไหนเธอลองฝึกส่งสายตาเจ้าชู้สิ อันนี้เรียกตาสละอิ
เห็นกระจกแล้วมันจะแบบ
เมื่อไรนะที่เธอจะมาปรากฏตัวสักที
หนูทำอะไรมาบ้าง
เมื่อกี้หนูได้ใช้พลัง เราได้รับพลังต่อจากพี่กำลังค่ะหนูได้ใช้พลังในการย้อนเวลาเพื่อช่วยทุกคนในการเมือง เดี๋ยวพี่ไปใส่ซีจีปิดมาดูก่อนนะ เสร็จปุ๊บหนูก็จะ
เกี่ยวว่าดีเราอะ
เกี่ยว พี่เห็นนิมิต พี่มายืนรอตรงเนี้ย12 ชั่วโมงแล้ว ยังไม่มาอีกเหรอ
พี่ไปตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นละ
ใช่ คือพี่นึกว่ามันเป็นพระอาทิตย์ขึ้นไง แต่จริงๆมันเป็นพระอาทิตย์ตก
ขอบคุณมาก
พี่ดูเวลาผิดอะ
ใช่ ฉันเองที่เป็นคนช่วยเธอ ฉันเองที่รักษาแขนเธอ ฉันเองที่ดึงเธอขึ้นจากถนน ไม่ให้โดนรถชน แล้วก็เป็นฉันเองด้วยที่บอกให้เธออย่าคิดสั้นแบบนี้อีกแล้วทำไมอ่ะ แล้วทำไมวันนี้เธอถึงจะทำแบบนั้นอีกอ่ะ
ก็เพราะพี่กำลังนั่นแหละ
มันจะเป็น
ทำไมพี่กำลังต้อง ทำไมพี่กำลัง พี่เกียวหลบเข้าลงก่อนนะ
เมื่อกี้ที่เกิดขึ้นคือเป็น
ลมแรงลมแรง
ปึ๊บแล้วหันมาปึ๊บแล้วมองหน้าปึ๊บอย่างนี้ปึ้ง
เราขอเก็บกระเป๋าของคุณด้วย พอดีฉันมีงานด่วนนะแกเดี๋ยวฉันต้องไปเคลียร์ก่อน เดี๋ยวพวกแกคุยกันไปก่อนเลยนะ เจอกันที่หอนะ
พร้อม and action
วันนี้ดีจังเลยเนาะ หน้าวอร์ดเงียบสงบดีอะ เหมียวเป็นไรเปล่า
อ๋อ เปล่าปะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาถ่าย vlog ตามติดชีวิตของนักแสดงในเรื่องแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ แล้วนี่คือยักษ์ครับ
มาครับจัดการ
พี่น้อง
100 ล้านค่ะ
โอ้ อยากฟังอ่ะอยากฟังสดๆอ่ะพี่สายลองมันร้องดิ
มันเหมือนกันนะคะน้องเกียว
ประมาณนั้น
พี่ไม่ได้ไม่บ่น
เนี่ย
พี่มากันได้ไงคะเนี่ย
ก็วันนี้พี่นั่งรถกระป๋อมา
พี่ ต่อบทได้ อุ้ยนี่พี่ชายจะบอกว่าน้องเกลเนี่ยเขาร้องเพลงพี่เกลียวโอเคเกลด้วยนี่พี่ชายน้องเกลเขาเป็นนักร้องนะเขาร้องเพลงเพราะมากเลยนะ
จริงเหรอ
จริงลองให้เขาร้องให้ฟังดิ
วันนี้ซีนที่เราถ่ายไปเป็นไงบ้าง ซีนที่เราถ่ายไป จะมีซีนมีแต่พอนั่งในรถแล้วกลายเป็นว่ามีแต่ซีนที่ทำสายตาเจ้าชู้ นะ
คือไม่ปกติพี่นายก็ทำสายตาเจ้าชู้ เนี่ยเราก็ชอบว่าทำไม่เป็นเลยทำยังไงอะยากจังเลยอะทำไม่เป็นอะ
ทำเป็นแต่ตาแข็งอะเห็นปะ
แต่ในชีวิตอะพี่นายก็ทำเป็นเรื่องปกติ
ทำกับใครล่ะฉันจะไปทำกับใครไหนเธอลองฝึกส่งสายตาเจ้าชู้สิ อันนี้เรียกตาสละอิ ฝั่งขวาของฉันสิ พอดีเห็นกระจกไม่ได้ เห็นกระจกแล้วมันจะแบบ
เอาละ
อันนี้มันต่างจากรถปกติอะไร
ไม่ต่าง
ไม่ต่าง
ใส่เกียร์ดีแล้วก็ปล่อย
ไปได้แล้วหนูก็อย่าเบรกแค่นั้น
ใช่ใช่
คือสมมติเราสตาร์ทใช่ปะสตาร์ทปุ๊บแล้วมันก็จะเป็น P แล้วเราก็เอาเท้ายันเบรกไว้แล้วเราก็เบรก E แล้วพอปล่อยปุ๊บมันก็จะไหลแล้วเราก็ทำท่าแอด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 แล้วเราเหยียบ
ได้
แต่ถ้าที่กำลังจะลงรถกันยาวไม่ก็คือเหมือนเดิมเลยคีปโล
ไม่ทำได้เรียนมาแล้วขับถนนใหญ่มาแล้ว
นี่ แล้วเราอ่ะต้องนั่งกับเขา
ก็พี่นัทบอกว่ากลัวไหมหนูกลัว เฮ้ยมันแค่นี้เอง นี่ถามว่าซีนที่ยากที่สุดของพี่นัทคืออะไรซีนนี้
ไม่ใช่ซีนอารมณ์เหลือแต่อย่างใด
ธรรมดามันขับได้ เพราะว่าเดี๋ยวมารับ แต่ไม่ได้ขับนะปล่อยไหล เขาให้แค่นี้เขาไม่ให้แตะคันเร่ง ขนาดปล่อยไหลหนูยังตื่นเต้นเลยนะไม่นั้นตื่นเต้นไม่บอกว่า แล้วไม่เป็นไงพอยัง พอยัง พอ
ป้าคะเอากล้วยช็อกโกแลตฝอยทองค่ะ ได้จ้ะ แล้วหนูล่ะคะ
เร็วพี่นัทเร็วหนูทำด้วย
กล้วยหอมกล้วยหอมกับ ถั่ว
กล้วยหอม เอาแล้วพร้อมแล้วได้ค่ะเดี๋ยว หมดแล้ว skill เดี๋ยวป้าจะสับกล้วยลงไปให้นะคะเป็นไง skill หนู อันนี้ของใครดีนะ
ทำไมแม่ค้าเปลี่ยนไป
อันนี้ของพี่เมย์ละกันก่อนนะนี่
กินแล้วห้ามคายไม่ตายห้ามเท
คนกินตายคนคายรอดอ่ะ
คนกินตายคนคายรอด
ให้พี่เมย์ด้วย ดีแล้วนะคะ
ตอนนี้นะคะแป้งเริ่มเปลี่ยนสีแล้วสีหน้าคนกินก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วเหมือนกัน
พี่เมย์มันน่ากินมาก
เฮ้ยเอ้ย
นี่
อันนี้ครั้งแรกไหมพี่ชา
ครั้งแรก
เฮ้ยแต่ว่าโปรมากเลยนะ
ขอบคุณค่ะ หนูเป็นคนเรียนรู้เร็ว
เอาครับ
นี่
ขึ้นด้านบนเหลือนิดนึง
มาครึ่งด้านบน
แล้วก็พับเป็นสามเหลี่ยมค่ะ ระวัง แล้วก็พับ
หันมาโชว์กล้องให้พี่จินอีกนะ
ไส้ ปูอัดกล้วยพิซซ่าและซอสพริก
โอเคมอบให้ลูกค้าค่ะลูกค้ารับหน่อย
ได้อยู่ได้ค่ะอันนั้นมัน
แย่
จะกรอบ
อร่อยไหม
พี่เปรมถ่ายของหนูด้วย
มาอีกเจ้าหนึ่ง
นี่นะคะเป็น เคฟทรงสี่เหลี่ยมคางหมู
เฮ้ยใหม่
ใหม่
แปลกใหม่
คางหมูเลย
เจ้าแรกมาละ
เจ้าแรกมาละ
คนไทยคนแรก
นี่
กรอบนะกรอบนะ
เก่งมาก
วาย
ค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นซีนที่เขาเรียกว่ามีความผูกพันนิดนึงนะคะซีนที่ยาก
เป็นซีนโรแมนติก
หวังว่าทุกคนจะถูกใจกันนะคะเพราะว่ามีซีนที่เราชอบบางชอบมีบางซีนแล้วแหละที่เราชอบ อย่างเช่นซีนของเสื้อ ก็ถือว่าเป็นการถ่ายฉาก NC ครั้งแรกของทั้งคู่เลย เนี่ยเป็นการถ่ายจูบเต็มๆครั้งแรกของพี่นัทเหมือนกันปกติเคยแค่จูบเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามีความสนิทใจกันมากใช่ไหมพี่ชา
ใช่
ใช่รู้สึกว่า safe มากๆนะทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เป็นกองที่ปลอดภัยมากๆ
ค่ะแม่
เอาอย่างปีเลยครับ
เดี๋ยวก่อนก็ได้ค่ะแป๊บเดียว
พี่ไปย่างมาไงลูก
ไปเลยไปรูนู้น
เสร็จแล้วทีนี้พี่กำลังลองลุกขึ้นมาหน่อยจ้ะ อันนี้มาท้ายประมาณนี้ พี่ดูแลเรือ ช้าก่อนนะแป๊บนึงนะ พร้อม and action
เลยครับ cut 4 take 1 ABS เล50 เฟรมไปแท็กครับ
ผมไปไม่ได้
EP 4จบแล้ว
โอเคค่ะ แต่ก็คือถ้าพูดถึงไม่รู้จะพูดได้ป่ะแต่ถ้าพูดถึงซีนที่เกิดขึ้นในคอนโดพี่กรันนะคะก็คือมีการจูบกันคนละวัน
พี่นัทเล่นนอกบทนะคะ
ฮะ
วาย
ไม่ใช่
อันนี้ต้องขยายอันนี้ต้องขยายละเรื่องนี้น่าฟังสุด
ทุกอย่างเกิดขึ้น
พี่นัทไม่ยอมหยุดทีพี่นัท
เนี่ย สายตาเจ้าชู้ไปทำยังไงอ่ะ
สายตางงงวยมากกว่าตอนเนี้ย ไม่เธอพูดแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าจริงๆแล้วการทำงานของเรามัน choreograph มาหมดแล้ว
มันหลุดไปเยอะเหมือนกันนะ
ไม่หลุด
เมื่อวานพี่นัทพูดหนูว่า พี่ชากัดปากพี่นัท หนูบอกว่าฮะ
เราลอง
เกี่ยวขึ้นมันจะไม่กัดปากแน่ๆเลย อ่ะแล้วไงจะเอาให้ได้จะเอาให้ได้เขาจะเอาให้ได้ ในกล้องไม่รู้เห็นปะ เห็นนะ
ไม่เห็นมันเป็นมุมข้างไม่เห็น
คือกัดอาหารข้างนี้ก็กัดอ่ะกูไม่เห็นนะนี่กัด
เล่นเสร็จเล่น
กลัวก็ไม่เห็นกลัวก็ไม่เห็น
เวลาเล่นแบบยี่ซีนกันเนี่ยเวลามีเขาเรียกอะไรฉากคุกกี้กันเวลาเล่นเสร็จไม่มีการทำหูเขินอะไรกันนี้กันนะเล่นเสร็จแล้ว เมื่อกี้ทำอะไรอยากเล่นอะไร
ทันที ว่านี่คือคนที่รอ